สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่นะครับหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับม.2 เล่ม1นะบทที่ 3 เรื่องปริซึมและทรงกระบอกนั่นเอง นะครับเรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือแบบฝึกหัด 3.1 กไก่ครับหน้า 108 นะ จะเป็นเรื่องของปริซึมครับ เนี่ยปริซึม การที่มันจะเป็นปริซึมอ่ะถ้าเป็นปริซึมอ่ะมันจะมีฐานครับ ฐานของปริซึมจะ มี ฐานที่มีเหมือนกันหรือว่าฐานที่มีขนาดเท่ากัน นะครับ เรานึกถึงกล่องนมอย่างเงี้ยไหมฝาบนฝาล่างเราจะเรียกว่าฐาน นะครับทีนี้มาวิเคราะห์ข้อ1ครับ ข้อ1ครับดูการดูแบบนี้ครับมันจะมีหน้าหลัง ซ้ายขวา แล้วก็บนครับนี่บนบนแล้วก็ล่าง ด้านไหนเท่ากันก็จะเป็นปริซึมครับ รูปนี้ถ้าเราวิเคราะห์ครับด้านที่มันเท่ากันก็คือด้านนี้ครับ นี่ด้านข้างครับซ้ายขวาครับเท่ากัน นี่ซ้ายขวาเท่ากัน เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เท่ากัน เนี่ยค่อยแรงเงา ด้านนี้ครับเท่ากับด้านไหนเดี๋ยวครูก๊อปปี้ให้ดูนะ นี่ครับมันไปเท่ากับด้านนี้ นี่เห็นนะ นี่นั่นแสดงว่ารูปแรกตอบอะไรครับ รูปแรกเป็นปริซึมครับ รูปแรกเนี่ยเป็น ปริซึม นะเป็นปริซึม ปริครับปริซึม นี่เป็นปริซึมปริซึมก็อยู่ที่ฐานนะปริซึมอะไรปริซึมสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูครับ ก็ตอบแค่เป็นปริซึมก็พอ รูปที่2ครับวิเคราะห์หน่อยครับ บนล่างบนกับล่างไม่เท่ากัน ซ้ายกับขวา ซ้ายกับขวาก็ไม่เท่ากัน หน้า กับหลังหน้ากับหลังก็ไม่เท่ากันครับ นะข้อ2ตอบไม่เป็นปริซึมครับ นะไม่เป็นปริซึม ไม่เป็นปริซึมเนี่ยนะ คือดูวิเคราะห์แล้วมันมีด้านไหนเท่าครับ มาดูข้อ3ครับ ข้อ3นี่ เราสังเกตดีๆครับสังเกตด้านนี้ ครูวาดให้ดูกัน เดี๋ยวครู เลื่อนไปให้ดูเลย นะครับว่ามันได้เท่ากันไหม นี่ด้านนี้นะ เลิกมานิดนึงลบหน่อยอ่ะนี่ด้านนี้ ด้านนี้จะไปเท่ากับด้านไหนครับนี่ด้านนี้มันจะไปเท่ากับด้านหลังครับ นี่แผ่วด้านหลังนี่คือด้านนี้ เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นรูป ปริซึมครับนี่ไง ด้านฐานหน้าหลังมันเท่ากัน นะครับนั้นแสดงข้อนี้ตอบว่าอะไรครับเป็นปริซึมครับ เป็น ปริซึม โอเคก็จบนะครับข้อ4ครับข้อ4เป็นไหม ข้อ4ถ้าเราสังเกตครับถ้าเป็นปริซึม มันจะเป็นแท่งยาวๆแต่ถ้าหน้าหลังอันนี้มันเท่ากันนะ แต่มันตรงนี้มันหายไปครับ ด้านฐานที่มันเท่ากันครับด้านนี้ครับด้านบน มันเอียงๆหน่อย มันเอียงๆหน่อย นี่ นี่เขาได้เงานี่ด้านนี้ครับ นี่ด้านนี้ ด้านนี้มันเท่ากับด้านไหนด้านฐานครับบนล่างครับอันนี้ นี่เท่ากับด้านนี้ นี่คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ ด้านบนกับด้านล่างมันทำไมกันมันเท่ากันนะครับโอเคไหม เอาก๊อปใหม่ก่อนไปก๊อปติดอะไรมาเนี่ย ด้านฐานเป็นด้านนี้นี่โอเคนะคูล่าข้างล่างไม่ค่อยนั่นประมาณนี้ นะฐานบนฐานล่างนั้นแสดงข้อ4ก็ตอบอะไรครับ เป็นปริซึมครับ เป็นปริซึม ปริซึมจะต้องมี ฐานเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นทรงตันๆด้วยนะครับ อันนี้ใช้หน้านี้ไม่ได้ครับใช้หน้าหลังไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันกลวง เหมือนข้อ5กับข้อ6เนี่ยไม่เป็นครับพอวิเคราะห์ทุกด้านแล้วมันไม่ตันนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นครับ ไม่เป็นปริซึม แล้วก็ข้อ6ครับข้อ6หัวแหลมแบบนี้เขาเรียกว่าพีระมิดนะครับเขาไม่ได้เรียกว่าปริซึม อันนี้ก็ตอบว่าไม่เป็น ปริซึม ปริซึม ไม่เป็นครับผม นะไม่เป็นปริซึมนะข้อที่เป็นจะมีแค่3ข้อคือข้อไหนครับข้อ1ข้อ3แล้วก็ข้อ4นะครับผม โอเคเนาะคลิปนี้สั้นๆนะครับไม่เยอะมากนะครับให้ดูว่ารูปไหนเป็นรูปปริซึมนะถ้าเป็นปริซึมสามารถแรงเงา ฐานมันได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ